สวัสดีครับ S2P P8K มาแล้วครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวหนึ่งในหนัง slasher ในดวงใจของผมนะครับผมนั่นก็คือหนังที่มีชื่อว่า Halloween นะฮะหรือชื่อไทย Halloween เลือดนะฮะเป็นภาพยนตร์แนว horror thriller ออกฉายเมื่อปี 1978 เขียนบทและกำกับโดย John Carpenter มีความยาว 1 ชั่วโมง 31 นาทีนะครับผมเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ 1 วันก่อนช่วง Halloween นะฮะได้มีผู้ป่วยทางจิตขั้นรุนแรงหลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชแล้วทำการสวมหน้ากากเพื่อจะมาสานต่อสิ่งที่ค้างคาไว้นั่นคือการไล่ฆ่าคนในช่วง Halloween ทำให้ทางตำรวจและหมอประจำตัวผู้ป่วยรายนี้ต้องออกตามล่าเขาแต่โชคร้ายก็ได้ตกไปหาลอรี่สาวมัธยมปลายที่อาสาเป็นพี่เลี้ยงเด็กในช่วง Halloween ได้เข้าไปยุ่มย่ามในบ้านร้างที่ในอดีตคือบ้านของไมเคิลไมเออร์สผู้ก่อเหตุฆาตกรรมในวัยเด็กแล้วถูกส่งตัวไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชนานหลายสิบปีบัดนี้เขาได้กลับมาและหมายหัวลอรี่ไว้เพื่อค่ำคืน Halloween อันแสนสุขของเขานะครับผมเรื่องย่อก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ หลังจากที่ผมรับชมจบไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็มาทำการรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมอันดับแรกต้องขอเกริ่นเหมือนทุกๆครั้งเลยนะครับผมว่าจริงๆแล้วผมเคยดูหนังเรื่อง Halloween มาก่อนนะครับผมต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแรกที่ดู Halloween โอ้โหผมเกลียดมันเข้าไส้เลยนะฮะถึงขั้นสาปส่งมันเลยทีเดียวแต่ด้วยระยะเวลาที่แปรผันไปนะฮะแล้วก็ด้วยวัยด้วยการสั่งสมประสบการณ์การดูหนังที่มากขึ้นแล้วก็บวกกับด้วยความที่ว่าในเร็วๆนี้เนี่ยนะฮะก็คือวันที่31นี้เนี่ยจะมี Halloween ภาคใหม่มานะฮะซึ่งด้วยความที่ภาคนั้นน่ะมันได้รับคำวิจารณ์ที่ค่อนข้างจะดีแล้วทางทีมผู้สร้างเนี่ยเขาก็เกริ่นมาประมาณว่าไอ้ภาคนั้นน่ะเขาจะทำให้มันต่อจาก Halloween เวอร์ชันต้นฉบับด้วยความที่ผมเนี่ยอยากจะไปพิสูจน์ก็เลยต้องไปทำการบ้านนิดหนึ่งนะฮะก็คือต้องไปจำใจเปิดดูไอ้ภาคที่ตัวเองสาปส่งมันนะครับผมแล้วต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดูจบโอ้โหความคิดเปลี่ยนไปโดยปริยายโดยทันทีนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงก็มารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะให้บรรยากาศของความน่าขนลุกนะครับผมคือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นหนัง slasher ก็จริงแต่หนังเรื่องนี้มันมีฉากเลือดสาดน้อยมากเรียกได้ว่าแทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับผมในหนังทั้งเรื่องอ่ะแม่งมีเลือดอยู่แค่ฉากเดียวแล้วมันก็เป็นเลือดแบบเลือดไหลโง่ๆอ่ะนึกออกปะคือไม่ได้เป็นเหมือนหนัง slasher ในยุคปัจจุบันนี้ที่แบบว่าพอโดนเฉือนคอแม่งก็แบบเลือดสาดเหมือนท่อน้ำแตก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทำให้หลายคนอาจเกิดข้อสงสัยได้นะครับผมว่าแล้วมันจะกลายเป็นหนัง slasher ได้ยังไงซึ่งจุดนี้เลยฮะคือจุดเด่นของหนังเรื่อง Halloween เวอร์ชั่นต้นฉบับนี้นะครับผมด้วยความที่ John Carpenter เนี่ยเขาเป็นผู้กำกับที่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เน้นขายฉากโหดเขาจะขายเทคนิคซึ่งหนังเรื่อง Halloween เนี่ยมันเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่ามันสามารถสร้างความน่ากลัวผ่านเทคนิคทางภาพยนตร์ได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงามืดและก็วิธีการนำเสนอไอตัวละครไมเคิลไมเออร์สเนี่ยออกมาได้น่าขนลุกมากๆคือจริงๆต้องบอกว่า ผมชอบ character ของไมเคิลไมเยอร์สใน Halloween เวอร์ชันปี 1978 อย่างหนึ่งก็คือเขานำเสนอให้ไอตัวละครไมเคิลไมเยอร์สเป็นเหมือน stalker นึกออกว่าคือเหมือนเป็นคนที่แบบว่าคอยมาจับจ้องคอยมาตามดูเหยื่อที่มันจะฆ่าอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าการที่เขาทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหมันสร้างความน่าขนลุกให้เราได้ตลอดทั้งทางนะซึ่งทำให้มันดูแตกต่างจากตัวละครฆาตกรในหนัง slasher film เรื่องอื่นๆเพราะว่าในหนัง slasher film เรื่องอื่นอย่าง Texas Chainsaw อะไรเงี้ยคือมันมาถึงมันก็จะโหดอย่างเดียวนึกออกมาคือแบบมาถึงก็จะฟันฟันไล่ฆ่าฟันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวแต่ไอ้ไมเคิลไมเยอร์สอะคือมันมาถึงมันยังไม่ฆ่าเว้ยมันจะแบบเหมือนรอดูเหยื่อก่อนอะ <laughs> อารมณ์มันจะคล้ายๆเหมือน Equalizer นึกออกปะคือแบบก่อนจะฆ่าเหยื่อกูจะต้องเล่นกับเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยนิดนึงทำให้เหยื่อมันระแวงอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะซึ่งผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของไมเคิลไมเยอร์สที่ทำให้มันดูเด่นกว่าตัวละครฆาตกรในหนัง slasher เรื่องอื่นๆนะครับผมอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการนำเสนอฉากโหดอะไรต่างๆคือถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้ผมจะบอกอยู่ว่ามันไม่ได้เป็นหนังที่มีฉากเลือดสาดแต่หนังเรื่อง Halloween กลับสามารถนำเสนอฉากรุนแรงออกมาได้ Impact กับคนดูมากกว่าฉากที่เห็นเลือดอีกนะทั้งๆที่มันก็เป็นฉากธรรมดานะแต่ด้วยความที่มันใช้การจัดวางเงาบนหน้าของไอ้ไมเคิลไมเออร์สหรือการให้เห็นฉากฆาตกรรมที่แบบให้เราเห็นด้วยการเอาเงามืดมาปกปิดอะไรเงี้ยแล้วผมมองว่าไอ้การทำอย่างเงี้ยมันดูน่ากลัวมากเลยนะคือมันดูดีกว่าการที่เราได้เห็นแบบจะๆซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยมันกลายเป็นจุดแข็งแล้วเป็นสาเหตุที่ทำให้ Halloween มันเป็นหนัง slasher ที่เหนือกว่าหนังเรื่องอื่นๆนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นจุดเล็กๆน้อยๆแต่ก็ขอพูดหน่อยละกันนั่นก็คือนักแสดงนะครับผมต้องบอกเลยว่านักแสดงทุกคนในหนังเรื่อง Halloween เนี่ยทำหน้าที่ออกมาได้ดีมากๆนะครับผมจริงๆแล้วนักแสดงทุกคนในหนังเรื่อง Halloween อ่ะมันเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลยนะฮะด้วยความที่ Halloween ภาคแรกเนี่ยมันเป็นหนังทุนต่ำนะครับผมฉะนั้นเนี่ย John Carpenter เขาเลยไม่มีทางเลือกก็เลยต้องไปหานักแสดงหน้าใหม่มาซึ่งนักแสดงเหล่านี้เนี่ยที่เขา cast มาเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าทุกคนเล่นได้ดีมากนะโดยเฉพาะจิมมี่ลีเคอร์ติสนะครับผมซึ่ง Halloween เนี่ยมันคือหนังเรื่องแรกของผู้หญิงคนนี้นะแต่ต้องบอกเลยว่าเธอแสดงออกมาได้ดีมากๆคือดูแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แบบเล่นแข็งกลัวก็กลัวจริงๆซึ่งทำให้เรามีความน่าเอาใจช่วยเธอจริงๆนะฮะคือลองคิดสภาพดูว่าถ้าเธอเล่นแข็งๆมันคงจะไม่น่าเอาใจช่วยขนาดนี้นะครับผมรวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยนะครับผมแม้แต่ตัวไมเคิลไมเออร์สก็เล่นดีนะ <laughs> ถึงแม้ว่าเขาจะใส่หน้ากากนะครับผมอีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นสุดๆนะฮะถ้าดูหนังเรื่องนี้แล้วไม่พูดถึงจุดนี้ถือว่าคุณพลาดอย่างแรงเลยนะครับผมนั่นก็คือ ดนตรีประกอบนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าหนังเรื่อง Halloween เนี่ยมันไม่ต่างจากหนังเรื่อง Jaws เลยนะคือจริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่ผมรู้สึกระหว่างที่ผมดูหนังเรื่อง Halloween คือผมรู้สึกเหมือนกับว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่หยิบเอาความเป็นเอกลักษณ์ของภาพยนตร์ในตำนาน2เรื่องมาใช้ในหนังเรื่องเดียวนะฮะแล้วต้องบอกเลยว่ามันได้ผลมากซึ่งหนังเรื่องนึงที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะก็คือหนังเรื่อง Jaws นะฮะแล้วสาเหตุที่ทำให้ผมเปรียบเทียบดนตรีประกอบของ Halloween กับภาพยนตร์เรื่อง Jaws เนี่ยนะครับผมนั่นก็เพราะว่าดนตรีประกอบของหนังเรื่อง Halloween มันเปรียบเสมือนตัวแทนของ Michael Myers คือแค่ได้ยินดนตรีประกอบเราก็รู้สึกแบบเอ้ยเฮียไมเคิลไมเยอร์ส <laughs> นึกออกว่าคือเราจะหลอนดนตรีประกอบมันไปชั่วหนึ่งเลยนะด้วยความที่หนังเรื่องนี้มันฉลาดใช้ดนตรีประกอบนะฮะเขาไม่ได้ใช้ดนตรีประกอบแบบทิ้งๆขว้างๆคือเขาจะใช้ต่อเมื่อในยามที่มันจำเป็นเท่านั้นด้วยความที่หนังเรื่อง Halloween อ่ะมันจะเป็นหนังที่ออกแนว slow burn นิดนึง slow burn ก็คือเป็นหนังที่ค่อยๆให้เราซึมซับความระทึกขวัญอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยหนังมันจะเล่าเรื่องค่อนข้างจะนิ่งและช้าแต่ก็ต้องพูดอีกว่านี่เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของ John Carpenter ที่ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ผมยังหาผู้กำกับหนังสยองขวัญในยุคปัจจุบันนี้ที่เล่าหนัง slow burn แบบ John Carpenter ไม่เจอนะเพราะว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของ John Carpenter คือเขาสามารถเล่า slow burn ให้มันกระชับได้อย่างน่าติดตามนะครับผมถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกภาพไอ้หนังเรื่อง The Thing นะครับผมปี 1982 นั่นแหละเหมือนกันเดะคือมันจะเป็น slow burn นะคือค่อยๆเล่าแต่เป็น slow burn ที่เรารู้สึกว่ามันกำลังพอดีพอดีทำให้หนังเรื่องนี้มันมีความเรียบนิ่งในหลายๆฉากแต่อารมณ์เหมือนประมาณว่า John Carpenter เขารู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันเรียบนิ่งไปงั้นเราก็ต้องใส่ความระทึกขวัญเข้าไปหน่อยแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยเขาเลือกใส่ดนตรีประกอบถูกจังหวะแล้วอย่างที่ผมบอกคือด้วยความที่ไอตัวละครไมเคิลไมเยอร์สอะ character ของมันมันจะเป็นเหมือน stalker นึกออกปะคือจริงๆผมอยากเปรียบเทียบไมเคิลไมเยอร์สว่ามันเป็นเหมือนแมลงที่อยู่ในบ้านคุณคือแมลงที่พวกมึงเกลียดอะผมยกตัวอย่างแล้วกันคือในมุมมองของผมก็แมลงสาบกูเกลียดแมลงสาบนะครับผมคืออารมณ์มันจะเหมือนประมาณว่าไมเคิลไมเยอร์สคือแมลงสาบแล้วเราอะรู้ว่าในบ้านเรามีแมลงสาบแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนึกออกปะนั่นแหละคือ character ของไมเคิลไมเยอร์สฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ดนตรีประกอบมันโผล่มามันจะทำให้เรารู้สึกระแวงเกิดความไม่ไว้วางใจอยู่ตลอดเวลาด้วยความที่หนังเรื่องนี้ John Carpenter เขาจะใส่ detail ในทุกๆฉากอะทุกๆฉากมันจะต้องมีพื้นที่ว่างๆอยู่หนึ่งที่ที่มันเหมือนจงใจให้เรามองไปตรงนั้นอ่ะ เหมือนจงใจให้เราระแวงไปเองอ่ะนึกออกว่าซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่ผมชอบมากๆใน Halloween คือเหมือนมันหลอกล่อให้เรารู้สึกหวาดระแวงอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาด้วยความที่หนังมันใช้การ zoom in zoom out แล้วใช้ wide angle ค่อนข้างเยอะในหลายๆซีนนะครับผมเรียกได้ว่าหนังเรื่อง Halloween เนี่ยมันเป็นหนัง slasher ที่ให้ความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น slasher ที่ค่อนข้างจะใหม่พอสมควรนะเพราะว่าปกติเราดูหนัง slasher เราจะมาดูแต่ฉากโหดเนี่ยแต่ไอ้หนังเรื่อง Halloween เนี่ยเราต้องมาดูฆาตกรที่แบบอย่างที่ผมบอกไงคือเหมือนแมลงสาบอะคือไอ้เหี้ยคือเรารู้ว่ามันอยู่ในบ้าน <laughs> รู้แต่กูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็ต้องมาระแวงมันอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะครับผมเป็นเอกลักษณ์ที่โอ้โหผมชอบมากๆเลยคือไม่คิดว่าหนัง slasher ยุคเก่ามันจะมีความครีเอทีฟอะไรขนาดนี้นะครับผมเพราะว่าลองย้อนกลับมาดูหนัง slasher ในยุคปัจจุบันนี้ดิ <laughs> แม่งเอะอะแม่งก็เลือดสาดเลือดสาดเลือดสาดนะฮะโอ้โหแม่งเละฮะเรียบร้อย ส่วนหนังอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าเป็นอิทธิพลหลักๆให้กับหนังเรื่อง Halloween เลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือหนังเรื่องไซโคนะครับผมคือจริงๆต้องบอกว่าหนังเรื่องไซโคฉบับปี 1960 ของอัลเฟรดฮิชคอกเนี่ยนะครับผมมันเป็นหนังที่ให้กำเนิดหนังแนว slasher ขึ้นมาเลยไอฉากอาบน้ำอ่ะไอที่ดนตรีมันเดินตึ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าไอซีนเนี่ยมันเป็นซีนที่ทำให้เกิดหนัง slasher ขึ้นมานะครับผมซึ่งเราก็จะเห็นว่า character ของไอ้ไมเคิลไมเยอร์สอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเลยก็คือแบบเวลามันเอามีดแทงอ่ะมันจะจับเหมือนกับในหนังเรื่องไซโคนะแล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งซึ่งเป็นฉากเดียวที่เป็นฉากเห็นเลือดนะครับผมซึ่งผมมองว่าตรงนี้เป็นความจงใจของ John Carpenter ที่เขาจงใจใส่เข้ามาแล้วสิ่งที่ผมทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ผมเพิ่งรู้ก็คือนักแสดงเจมี่ลีเคอร์ติสเนี่ยเป็นลูกสาวแท้ๆของเจเน็ตลีก็คือตัวละครเอกในหนังเรื่องไซโคปี 1960 นะฮะ นั่นแหละคือโอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่ได้บังเอิญแล้วล่ะ คือตอนแรกผมก็คิดว่าเขาคารวะแค่ซีนนี้เฉยๆแต่กูไม่คิดว่ามึงจะถึงขั้นไปเอาลูกสาวเข้ามาด้วยครับผมโอ้โหเนี่ยมันเลยเป็น message ที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะฮะว่า Halloween เขาให้การคารวะหนังที่เป็นตัวให้กำเนิดหนังแนว slasher film ขึ้นมามากขนาดไหนนะครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะถือว่าเก็บรายละเอียดดีมากนะ คือมันทำให้หนังเรื่องนี้ทรงคุณค่าขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผม โอเคฮะก็พูดชมไปเยอะแล้วนะครับผมทีนี้ก็มาพูดถึงข้อเสียเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะในหนังเรื่องนี้หนังเรื่อง Halloween นะฮะแม้ว่าจะเป็นหนังที่ผมชอบมากๆนะฮะแต่มันก็ไม่ได้เป็นหนังที่ perfect 100% นะครับก็มีบทของมันนะฮะที่มันดู cliché ไปนิดนึงแล้วก็การเดินเรื่องที่อาจจะดูเดาง่ายไปนิดนึงคือจริงๆต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยนะเพราะมันเป็นหนังที่เกิดขึ้นในวันเดียวนะก็คือวัน Halloween ฉะนั้นเนี่ยหนังมันเลยไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรที่มันดูซับซ้อนหรือว่าดูแล้วรู้สึกว่ามันดูสดใหม่อะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับผมรวมถึงบทพูด dialogue ที่ผมรู้สึกว่าบางช่วงมันดูบิ้วเกินไปนิดนึงช่วงที่ไอหมอประจำของไมเคิลไมเยอร์สมันมาบิ้วอ่ะไอไมเคิลไมเยอร์สเป็นอย่างนี้นะคือผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบ dialogue ตรงนี้เท่าไหร่คือรู้สึกว่ามันบิ้วเกินความเป็นจริงไปนิดนึงเพราะว่าจากที่ทั้งเรื่องมันเป็นหนังที่เดินเรื่องมาแบบ smooth มากๆบิ้วด้วย cinematic คือไม่ต้องมาบิ้วด้วย dialogue ก็ได้แล้วก็รวมถึงฉากรุนแรงบางฉากที่ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันดูยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ตรงเนี้ยคือรู้แหละว่ามึงพยายามที่จะแบบว่าโชว์เทคนิคทางภาพยนตร์โดยที่ไม่ต้องใช้เลือดเลยหรือไม่ก็อาจจะเพราะว่าหนังเขาทุนต่ำแต่ตรงเนี้ยโอ้โหมึงไม่ใส่หน่อยเหรอ เป็นจุดที่เล็กๆน้อยๆแต่ผมก็ไม่อยากมองข้ามมันนะฮะก็เลยถือว่าเป็นข้อเสียของหนังเรื่อง Halloween ไปก็แล้วกันนะครับผม โอเคฮะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวหนังเรื่อง Halloween นะฮะฉบับปี 1978 โอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่ผม ตอนแรกเกลียดเข้าไส้นะครับผมแต่พอหลังจากที่ดูจบเนี่ย ต้องขอสารภาพตรงๆเลยว่าผมรู้สึกโกรธตัวเองมากๆที่ไปเกลียดแล้วก็ไปสาปแช่งมันนะครับผมโอ้โหเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมยกให้ Halloween เวอร์ชั่นต้นฉบับปี 1978 นี้เนี่ยกลายเป็นหนัง slasher ในดวงใจของผมอันดับที่2นะครับผมตลอดกาลโอ้โห มันสุดจริงๆมันสุดจริงๆนะครับผมรักมากพอดูจบปุ๊บนี่กูไปหาซาวด์แทร็กมาฟังเลยคือซาวด์แทร็กแม่งแบบติดหูมากคือแบบมัน iconic อ่ะจริงๆอยากพูดถึงซาวด์แทร็กอีกนิดนึงซาวด์แทร็กในหนังเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกที่เราฟังอ่ะเพราะว่าตอน opening credit อ่ะไอเพลงประกอบเนี่ยมันก็จะบรรเลงพูดตรงๆเลยนะว่าตอนแรกที่ผมได้ยินอ่ะผมแอบขำนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ดนตรีประกอบไอหนังเรื่อง Halloween อ่ะคือมัน iconic แล้วมันโด่งดังมากนะครับผมแล้วด้วยความที่มัน iconic แล้วมันโด่งดังมากเนี่ยแหละมันเลยมียูทูบเบอร์หลายๆคนมันเอาไปใส่ในคลิปตลกอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วด้วยความที่ผมรู้จักไอ้ดนตรีเนี้ยมาจากคลิปยูทูบเบอร์เมื่อสมัยเด็กๆอ่ะพอมาดูหนังเรื่องนี้มันเลยตลกไงที่บอกว่าพอกูได้ยินกูจะไปนึกภาพของไอ้คลิปยูทูบเบอร์ที่มันเคยเอาดนตรีนี้ไปทำเป็นคลิปตลกแต่ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นแบบผมอ่ะคุณไม่มีปัญหากับหนังเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าคุณจะขำกับมันแค่ช่วงแรก อย่างที่ผมบอกแหละด้วยความที่ John Carpenter เขาเลือกจังหวะที่จะใส่ดนตรีประกอบในหนังอ่ะดีมากๆมันทำให้เราขำไม่ออกอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันตอนแรกๆกูขำไงแต่พอดูไปเรื่อยนี่มันไม่ขำเลยนะคือกลายเป็นว่าไอ้ดนตรีที่กูขำไปตอนแรกอ่ะกูกลับรู้สึกว่ามันทำให้กูขนลุกอยู่ตลอดเวลานะครับผมโอ้โหแล้วก็ไอ้ดนตรีประกอบเนี่ยนะฮะกลายเป็นผลงาน masterpiece ของ John Carpenter เลยก็ว่าได้นะฮะถึงขั้นแบบไปออกคอนเสิร์ตเลยนะ <laughs> คือเอาดนตรีเนี่ยไปเล่นออกคอนเสิร์ตเลยนะครับผมโอ้โห นะฮะคือเรียกได้ว่าแต่งเพลงเดียวแล้วสบายไปตลอดชีวิตเลยครับผมโอ้โหนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราก็ขอมาการันตีด้วยคะแนนกันเลยกันนะครับผมสำหรับหนังเรื่อง Halloween นะครับผมแม้ว่าจะเป็นหนังที่เก่ามากๆนะครับผมโคตรเก่าและก็เป็นหนัง slasher อีกด้วยนะฮะแต่หารู้ไหมอย่าได้ดูถูกหนัง slasher เรื่องนี้เป็นอันขาดนะครับผมมันอาจจะไม่ใช่หนังที่คุณดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีเลือดโอ้มันไม่มีเลือดไม่ใช่มันไม่ใช่หนัง slasher สำหรับคนที่คิดว่าหนัง slasher จะต้องเป็นหนังเลือดสาดนะฮะผมกล้าพูดเลยว่าหนัง Halloween จะเป็นหนังที่เปลี่ยนความคิดคุณไปได้แล้วอาจจะทำให้คุณหลอนหนังเรื่องนี้ไปได้ในชั่วขณะหนึ่งเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยคะแนนเต็ม5ดาวนะครับผมเลยขอจัดเต็มให้มันไปที่ 4.4 เลยนะครับผมโอ้โห แม่งดีจริงๆตัดคะแนนออกไปนิดหน่อยนะครับผมด้วยความที่มันยังไม่ได้เป็นหนังที่ perfect มากนะครับผมแต่สิ่งที่ผมให้คะแนนเต็มๆเลยในหนังเรื่อง Halloween อ่ะไม่ใช่เรื่องของความสยองนะแต่คือเรื่องของการที่แบบว่ามันบิ้วให้เรารู้สึกระแวงทั้งเรื่องได้จริงๆอ่ะคืออารมณ์มันจะเหมือนหนังเรื่อง The Thing อ่ะอารมณ์แม่งคล้ายๆกันแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้แม่งหนักกว่านะมันหนักกว่า The Thing เพราะว่าด้วยความที่ผมบอกแหละทั้งงานภาพการจัดแสงแล้วก็งานดนตรีประกอบอะไรต่างๆแล้วก็นักแสดงอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหทุกอย่างมันผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับผมฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่อง Halloween เวอร์ชั่นต้นฉบับนี้จึงเป็นหนังที่ผมรักมากๆนะครับผมโอ้โหแล้วก็รู้สึกแย่มากๆนะที่ไอ้ภาคหลังๆหลังจากนี้เนี่ยมันเอา Halloween ของกูมา ยำสเละเลยนะครับโอ้โหแบบเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับผมซึ่งเวอร์ชัน2018 เนี่ยที่กำลังจะมาถึงเนี่ยซึ่งผมไปดูแล้วนะแล้วผมบอกเลยว่าเป็นการกู้ศักดิ์ศรีไมเคิลไมเยอร์มาได้อย่างงดงามนะครับผมคือมันไม่ใช่ภาคต่อที่ดีมากแล้วมันก็ไม่ได้ดีจนถึงขั้นเป็น masterpiece นะฮะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันยังดีกว่าไอ้ภาค2ถึง7หรือถึง10อะไรหรือรีเมคอะไรที่มันตามมาหลังจากภาค1นะครับผมผมรู้สึกว่ามันดีกว่าไอ้พวกนั้นนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะฮะว่าผมจะทำรีวิวทันหรือเปล่านะฮะเพราะผมกะว่าจะลงหลังคลิปรีวิวเวอร์ชันต้นฉบับนี้นะฮะถ้าไม่ทันก็อาจจะมาวันอาทิตย์แทนอ่ะก็รอดูกันนะครับผมอ่ะก็ฝากกันด้วยนะฮะสำหรับหนังเรื่อง Halloween เวอร์ชันต้นฉบับนี้นะครับผมบอกเลยว่าอย่าดูถูกเพียงเพราะมันเป็นหนังเก่านะฮะลองเปิดใจดูมันก่อนนะครับไม่งั้นคุณอาจจะรู้สึกเสียใจเหมือนกับที่ผมเป็นก็เป็นได้นะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผมส่วนจะ Subscribe ไหมอันนี้ก็แล้วแต่ท่านเหมือนเดิมนะครับผมและก็อย่าลืมไปแวะเยี่ยมชมเพจของผมด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ